ยืนแถวมาสลับชายหญิงลูกด่วนเลยมาชายเข้ามาเลย
ตอนนี้กำลังจะเอ่อฟ้อนถวายนะคะพี่น้องคะแต่ว่า
ชายหญิงชายหญิงมาลูก ไม่ต้อง นี่มานี่เข้ามาเออนี่พี่พุกเข้ามา
ฝนตกนะคะก็เลยไม่ได้ขึ้นบนเวทีนะคะพี่น้องคะ
นั่นละ สลับไปเลยเง่าไปเลย แล้วก็สองแถวที่สองก็สลับมา
ก็เลยเลยใส่ให้
เอาแบบนี่ละเฮ้า
ฟ้อนอยู่ในเต็นท์นะคะพี่น้อง
มันก็ตามสภาพบ่ว่ากันเอาเข้ามาไหมลูกเข้ามาเลย
ตามสภาพนะคะตาม
อย่ายืนซื้อครับสองแถวที่สองเอายืนเลยครับแถวที่สองยืนยืนนะครับเอาเก้าอี้ออกไปอีกเก้าอี้ออกไปเก้าอี้ออกไปศิลปินเข้ามาหมูอยู่ทั้งเวทีก็อยู่หันละอยู่ในเต็นท์ก็ดีอยู่นี่พอดีแล้วอยู่ทั้งเวทีเหมาะอยู่พี่เต้อยู่ทั้งเวทีละสี่คนเหมาะแล้ว
<laughs> คน
เออ
คนละมุมเลยพอดี
แต่ว่าหัวสิถึกนั่นบ่เบิ่งเอาเด้อหามุมบ่พี่เนี่ยเออพี่หน้าเอามายืนยืนเอาถอยถอยลงไปอย่างน้อยได้บ่ลูกถอยแม่ถอยแม่อย่าอย่าอย่าชิดกันแม่เข้าใจไหมคือคือยังอยู่นักโรงเรียนนี่แม่เอาแขนกางแขนออกก็ได้แขนหนึ่งนั่นเออแขนซ้ายแขนซ้ายแต่ไหล่ขวาเอาข้างหลังหนึ่งเก้าแขนซ้ายแต่ไหล่ขวาเออมันสุดบ่ล่ะเวลาฟ้อนเอาโอ้ยตามสภาพเด้อปูเด้อเนาะบ่ว่ากันจังไดก็ทุกคนก็ถือว่าสละร่างกายสละเวลามาร่วมกิจกรรมในคืนเอาเป็นสามผลงานก่อนลำนะครับก่อนลำแรกเพชรลำเพลินก่อนลำที่สองบอป่าจักเถือก่อนลำที่สามนะครับกาบพ่อแน่
ลูกแพ้รัก
ลูกแพรรักบัดนี้เพลงสุดท้ายเพลงที่สี่ได้บอสี่เพลงของอ่าคำลาเพลงอ่ะหอบฝันข้ามโขงเนาะหามาสี่ผลงานที่ซิงเกิลเราปล่อยในนะครับมาเลยครับเอาถือว่ามื้อนี้ล่ำถวายท่ามกลางสายฝนด้วยความชุ่มฉ่ำของทีมงานลูกหลานหมอลำเพชรลำเพลินครับในฤดูกาลพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก หกสิบเจ็ดนะครับทับหกสิบเจ็ดขอให้บารมีนะครับปู่ทุกพระองค์จงปกปักรักษาคุ้มครองทีมงานให้มีงานมีการมากมายเจริญรุ่งเรื่องตลอดไปเด้อสาธุสาธุสาธุ
เต้ เมื่อถึงเวลา เราก็มาทำตามหน้าที่เมื่อฟ้า เมตตาปราณีพรพิรดีภูมิใจเหลือเกินสร้างวงขึ้นใหม่ ภายใต้ชื่อเพชรลำเพลินวอนให้แฟนๆพาเดินช่วยเพชรลำเพลินเดินไปด้วย ดี เพชรลำเพลิน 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 พวกเรา ชาวเพชรลำเพลิน
เสียงวอนวัน หมอลำเพชรลำเพลิน มาแล้วอีพ่อใหญ่ ลูกหลานเพชรลำเพลิน มาแล้วอีแม่ใหญ่ สืบตำนาน หมอลำเพลินนี้ไว้ไว้บ่ยอมให้เสื่อมสลาย และชาวอีสานเอาไว้ เข้าขอกล่าวดอกชวนเชิญ ซอย ส่งเสริมลำเพลิน ซอย ส่งเสริมเพลงลำเพลิน ให้เสิร์นบินอยู่เทียมฟ้า ให้เสิร์นบิน อยู่เทียม ฟ้า
มันมีคาราโอเกะอยู่บ่ปาจะเชิญอยู่คาราโอเกะอยู่
สาธุสาธุสาธุ
ซุ่มเย็นอีหลีค่ะ
ซุ่มเย็นค่ะแค่
ซุ่มเย็นค่ะ
เด้อปู ให้ลูกหลานซุ่มเย็นเจริญรุ่งเรือง หมอลำเพชรลำเพลิน จงเจริญรุ่งเรืองจงร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวย
สาธ
สาธุ
ุ
สาธุสาธุ แล้วพ่อผู้ชายเจ้าสู้ เจ้าสู้มีเมียอยู่ มาชวนฝัน เสนอเงินทองฉัน พร้อมรถยนต์ นอถึง บ้าน และแม่นไอ้ายกลัวหรือย่านป่าเมียนานแท่นอพี่และน้องพ่อยอายมาหลายปี ฟ้าสิป่ามือนั้นฟ้าสิป่านอมือนี้จนป่านนี้ พี่บ่ป่าขอลาใจ โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้ เบื่อรอ แล้ว จวดพี่น้องจวด ขอให้มีเสน่ห์มีมหานิยม ขอให้แฟนเมตตาสงสารขอให้เพื่อนหักเพื่อนหอมเด้อ ขยับ ขยับสวยขยับรวยขยับมั่งขยับมีเด้อสาธุสาธุสาธุ ปากเบ้าว่าป้าว่าป้าใบยาก็บ่เห็นจอยแถมมีเมียใหญ่เมียน้อย แถมมีเมียใหญ่เมียน้อยผู้หญิงคือข่อยบ่เอาเด้อเด้อพี่สวยบ่คักแต่ฮักในศักดิ์ศรี สวยบ่คักแต่ฮักในศักดิ์ศรีผู้ชายยุคนี้แต่โคบโคบอยู่ โอ้ยแน่ใจคนจะสู้เพิ่นแปดมาดูบ้านเบาคำแง่ขอเทแค่เพิ่นนัดกินข้าวบ้านเบาให้ในว่าแต่ไอายมีเมียอยู่บ่ไกลแต่ว่าไอายมีเมียอยู่บ่ไกลสิไปป่าไว้ไว้มาเทแค่นางนอสิให้ทองเส้นใหญ่ทองแขนสิให้ทองเส้นใหญ่ทองแขนสิให้ทางแหวนรถยนต์ไอโซ หัวใจน้องนี้พองโต หัวใจน้องนี้พองโตผู้ถังพุทโธขอให้เป็นความจริงผู้ถังพุทโธขอให้เป็นความจริงใจ น้องนิ่งรอไอ้เปิดคิงมาคุยไผ่และพี่บอกเฟซไลน์แล้วเมมโมรีรอไผู้เดียวรอไอเลี้ยวป่าเพิ่นมาหารอไอเลี้ยวป่าเพิ่นมาหารอจะเลยเวลาบ่เห็นป่าเลยอาย หลอกกันใช่ไหม ผู้ชายเจ้าชู้นี่นอหลอกจับหลอกจอ เจ้าจอเจ้าจอได้จอแล้วอายบ่ป่า เห็นมีเมียน้อยเมียใหญ่มากมายเข้ามา บ่เห็นใบยาจากเถื่อน้องเบื่อแล้วเด้อ โอ้ยได้ใช้ลากันเด้อรับบ่ได้สิไปหาคนอื่น พี่ชายเอ้ยว่าจะคงระลื่นในตัวหลอกแต่สาวน้องบ่เขาไปเป็นหนึ่งในไผ่น้องบ่เขาไปเป็นหนึ่งในไผ่แถมยังสวยใจไล่ขอบายบายเด้อคุณพี่เบื่ออีหลี บ่ รอแล้ว ขอให้ขยับร่ำขยับรวยขยับมั่งขยับมีเด้อ สาธุสาธุสาธุ ขอให้รวยรอดปลอดภัยมีชัยชนะและความสำเร็จทุกด้านด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุ
ไปแล้วค่ะ เพลงนี้ไปแล้ว
บ่ปาจะ